กลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้นะครับสำหรับนางเอกตัวหลักๆของวงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์อย่างนางเอกแต้วสุกิตานะครับซึ่งล่าสุดครับทุกคนเธอเพิ่งได้รับมาลัยคล้องคอด้านหน้าเวทีเนี่ยจำนวนเงิน 2 ล้านบาทครับเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาเป็นวันเปิดฤดูกาลของวงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับของเธอรวมถึงแฟนๆหมอลำครับที่เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างถล่มทลายนะครับและน้องแต้วสุกิตราเองครับทุกคนก็ได้ออกมาขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้กับเธอในวันนั้นนะครับก็ไม่วายเจอดราม่าเลยครับทุกคนมีชาวเน็ตหลายคนที่ไปตั้งคำถามว่าเป็นมาลัยทิพย์หรือเปล่าเป็นมาลัยเช่าหรือเปล่ามาลัยวนหรือเปล่านะครับตั้งคำถามต่างๆนานาและคอมเมนต์ที่หนักสุดไปต่อว่าเธอเนี่ยเสียงหมาไม่แดกใครหลับหูหลับตาให้เป็นถ้อยคำที่รุนแรงมากๆเลยนะครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อศิลปินเนาะเพราะฉะนั้นครับทุกคนศิลปินในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นบุคคลสาธารณะแล้วไม่มีสิทธิ์ตอบโต้นะครับนางเอกแต้วสุกิตราก็ไม่ทนเช่นเดียวกันครับทุกคนได้แคปข้อความดังกล่าวมาลงโซเชียลนะครับและเธอก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าคนเราเนี่ยนะก็มาสร้างศัตรูกันทั้งที่ไม่รู้จักกันคอยก็คนเด้อไม่ได้โลกสวยด่ามากูด่ากลับนั่นเองครับนี่คือข้อความที่นางเอกแต้วสุกิตราครับทุกคนได้มีการเขียนเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับทุกคนท่ามกลาง FC แฟนคลับของเธอนะครับที่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวครับทุกคนใครบอกว่านางเอกแต้วเสียงไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันสักนิดนึง
นางผู้เลิศล้ำประดุจว่า ดาราชาย
โอ้โห
วรกายผิวพรรณแฝกคนละได้พื้น บ่มีไฟในเนื้อกายาผู้ทอง เกศางามสะอาดเยี่ยมดำได้อ่อนมัน กายกับ
นี่คือเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของนางเอกแต้วสุกิตาประถมบันเทิงศิลป์ครับทุกคน นะฮะทุกคนว่าเสียงดีไหมครับเสียงดีไม่ดีคอมเมนต์มาหน่อยนะแต่ชาวเน็ตท่านนี้บอกว่าเสียงเธอไม่ดีนะครับเธอไม่สมควรจะได้รับเงิน2ล้านบาทนะทุกคนโอ้โหนะทุกคนเพราะฉะนั้นมิมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีต่อกันมากกว่านั่นเองครับทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นมาลัยทิพย์เนาะคำว่ามาลัยทิพย์เนี่ย มันมีมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆเนาะทุกคนสำหรับวงการหมอลำเนี่ยครับก็จะมีชาวเน็ตแหละเข้าไปชอบจับผิดศิลปินต่างๆว่าเอ๊ะมาลัยทิพย์มาลัยวนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะทุกคนเพื่อสร้างเป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวเองบนเวทีใช่ไหมครับจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นมาลัยทิพย์นี่ก็บอกว่ามันคือหน้าคือตานะอย่างน้อยๆเลยนางเอกแต้วสุกิตราเนี่ยเขาก็ได้เป็นข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะสื่อดังต่างๆก็ตีข่าวเขากันอย่างถล่มทลายก็ถือว่าได้ engagement แต่ที่แน่ๆมี่มองว่าไม่ใช่มาลัยทิพย์หรอกก็น่าจะเป็นมาลัยที่ FC แฟนคลับเขาตั้งใจจะให้นั่นแหละ เพราะนางเอกโอ้สวยขนาดนี้เสียงดีขนาดนี้นะครับแฟนคลับ FC ก็คงอยากจะทุ่มแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจนะให้กับนางเอกแต้วสุกิจตานั่นเองนะครับทีนี้ครับทุกคนมีเรื่องราวหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ คนที่ทำมาลัยเนี่ยเขาออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะ ผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าหนูเบนสวยแซบเนี่ยก็ได้โพสต์ร่ายยาวนะครับ ซึ่งเธอก็เป็นคนที่ทำมาลัยพวงนี้แหละ ให้กับนางเอกแต้วสุกิจตาครับทุกคนในวันเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เธอได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าไม่รักไม่ทำให้ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้รับทำมาลัยเนี่ยแบบจริงๆจังๆมานานแล้วเนาะเพราะว่ามันใช้ต้องอยู่กับมันนะครับทุกคนต้องใช้เวลาต้องนิ่ง แล้วก็ต้องใช้เทปใสซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีโอกาสได้ทำให้น้องๆที่รู้จักกันในวงปฐมบันเทิงศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเปิดวงปิดวงวันเกิดวาระสำคัญเรื่อยๆ ครั้งนี้ได้รับมอบหมายจากคนที่ให้ขึ้นมาทำที่จังหวัดขอนแก่น บางคนบอกว่าทำไมไม่ให้เป็นก้อนหรือว่าเป็นปึกๆเนาะไม่ขี้เกียจแกะล้ออะไรประมาณนี้นะครับ มันผิดจุดประสงค์ของผู้ให้ค่ะ ผู้ให้เนี่ยอยากจะให้เป็นมาลัยอยากดูว่าคล้องแล้วมันจะเป็นยังไงสวยไหม มันคือความพึงพอใจของผู้ให้เสร็จงานถูกใจให้ผู้ชมไม่หยุด ผู้ให้ก็มีความสุขนะครับ ผู้ทำก็อิ่มใจขอบคุณหลาย ๆ ที่คนทักมาชมผลงาน อยากจะทำให้ก็อยากจะเปิดรับอยู่เหมือนกัน เพราะก็ว่างอยู่นะครับ คือผู้ที่ทำอะไรก็บอกว่าว่างอยู่สามารถทักไปหาเธอได้เลยนะครับ หนูเบนสวยแซ่บนั่นเองครับทุกคนที่โพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับ ทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้การทำมาลัย2 ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เนาะทุกคนคือต้องนั่งอยู่กับมันแบบทั้งวันจริงๆอ่ะทั้งกลัวหายขอศึกษาวิธีการส่งก่อนนะคะ นะครับอ่ะทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนางเอกแต้วสุกิตราเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าไม่มองว่านะมีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับแหละแล้วก็ขอชื่นชมนะครับคือนางเอกเขาก็อยู่ในวงการหมอลำมาอย่างยาวนานนะครับทุกคนไม่แปลกใจว่าเขาจะได้รับมาลัยนะครับล้นคอทุกๆปีนะครับในส่วนของเรื่องมาลัยทิพย์อะไรต่างๆไม่อยากจะให้ทุกคนไปตั้งคำถามเนาะก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับนางเอกแต้วสุกิตราด้วยกันแล้วกันนะครับปีนี้หากพูดถึงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับต้องบอกว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงลูกเล่นต่างๆปีนี้พ่อดาบสอก็ไม่ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยผิดหวังเหมือนเดิมเลยนะครับปีนี้ก็คือฉากแบบว่าวิจิตรการตาสวยมากๆแล้วก็ในช่วงเปิดตัวนางเอกเนาะอย่างนางเอกแต้วสุกิตราเนี่ยก็คือยิ่งใหญ่อลังการก็สมกับเป็นนางเอกตัวหลักๆของวงจริงๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมครับแล้วก็ FC แฟนคลับของนางเอกเนี่ยก็เข้าไปแสดงความยินดีนะครับต้องบอกว่ากันอย่างถล่มทลายเลยนะทุกคนกับการได้รับมาลัยพวงโตพวงนี้นะครับทุกคนก็จะมีแค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้นแหละที่แบบอยากจะเขาเรียกว่าอะไรสอดรู้สอดเห็นเนาะว่าเอ๊ะมันเป็นมาลัยจริงมาลัยปลอมมาลัยทิพย์ต่างๆไม่อยากให้ทุกคนไปตั้งคำถามนะทุกคนก็ไปแสดงความยินดีกับนางเอกนั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าเจอทุกวงจริงๆครับทุกคนสำหรับการโดนคอมเมนต์แบบนี้เนาะก็ เชื่อเหลือเกินว่าน้องจะก้าวข้ามผ่านไปได้สำหรับคอมเมนต์ลบๆแบบนี้นั่นเองครับทุกคนแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือเป็นข่าวดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะสำหรับการได้รับมาลัย2 ล้านบาทก็ถือว่านะสมศักดิ์ศรีนางเอกปฐมบันเทิงศิลป์มากๆเลยทีเดียวนะครับปีนี้ครับทุกคนศิลปินปฐมบันเทิงศิลป์ก็ยังคงมีให้ชมเยอะเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น นางเอกยูริใช่ไหมครับทุกคนพระเอกเต้ยธนูศักดิ์น้องแต้วสุกิตรา น้องหญิงทานตะวันโอ้โหเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกคือ เยอะมากๆสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์ปีนี้นะครับทุกคนก็จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยแล้วก็เป็นหมอลำที่เปิดฤดูกาลเร็วที่สุดนะครับทุกคน19 กันยายนเนี่ยเป็นหมอลำที่เปิดเร็วมากๆแล้วก็มาต่อด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่านะบ้านผือกับบ้านแพงก็อยู่ไม่ไกลกันมากก็เปิดวงคนละวันกันพอดีนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆครับทุกคนปีนี้เนาะสำหรับ ปฐมบันเทิงศิลป์ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์มาได้ครับทุกคนเนาะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนางเอกแบบนี้นะทุกคนมีทุกวงเจอทุกวงจริงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องจริงๆนะครับแต่โฟกัสที่มาลัยคือแบบโอ้โหทำสวยมากๆเลยอ่ะเขาทำกี่วันไม่รู้อะครับทุกคนแบงค์พันทั้งหมดเลยนะครับกับมาลัย เงินล้านนะ2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทุกคนปังจริงนะ ครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปดูหมอลำก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ